สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะวันนี้ครับจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆ ที่หลายๆ คนไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันทำได้ครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนสีวิดีโอครับคุณผู้ชมครับ การเปลี่ยนสีวิดีโอโดยการทำของเราครั้งนี้ครับ เราใช้โทรศัพท์มือถือ samsung อ่า samsung เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี ครับผมหากใครใช้ Android สิบสอง ของ samsung เนี่ยก็น่าจะทำได้เหมือนๆกันครับจริงๆ Android รุ่นอื่นก็ทำได้นั่นแหละ อันดับแรกนะครับ เรามาดูแกลเลอรี่กันก่อนเลยว่าคลิปวิดีโอที่เราถ่ายมาอยู่ตรงไหนบ้างนะคุณผู้ชมครับ เราลองมาดูซิคลิปวิดีโอของเราตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเราลองเลือกดูนิดนึงแล้วกันครับ ลองเลือกในส่วนนี้แล้วกันอ้าวเราเจอคลิปวิดีโอแล้วนะครับผมก็จะเป็นคลิปวิดีโอของเจ้าจ๋อน้อยนี้แล้วกันครับ เจ้าคลิปวิดีโอตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะโดยปกตินะครับผมมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขานิยมทำกันในวงการภาพยนตร์นั่นก็คือการเกรดสีนะครับ หรือก็คือเรียกง่ายๆว่าทำสีเป็นแบบภาพยนตร์นั่นแหละจากภาพธรรมดาปกติเฮ้ยเฉยๆอ่ะก็เปลี่ยนให้เป็นภาพที่ดูมืดๆดูมีสีสันอย่างภาพยนตร์ฮอลลีวูดต่างๆ หรือหนังเรื่องอื่นๆเขาทำกันนั่นแหละครับพอเรามาดูในส่วนของเราตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาพวิดีโอของเรามันธรรมดานะ มันไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยหากเราอยากจะเปลี่ยนสีทำยังไงครับคุณผู้ชมฮะเคล็ดลับนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเลยทำแบบที่เปลี่ยนสีรูปนั่นแหละครับ มากดที่เครื่องหมายปากกาตรงนี้นะคุณผู้ชมครับผมกดเครื่องหมายปากกาปั๊บจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับ เราครับมาเลือกอีกจุดหนึ่งก็คือนี่ฮะเจ้าเครื่องหมายฟิลเตอร์ตรงนี้นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ เจ้าเครื่องหมายฟิลเตอร์ตรงนี้มันจะช่วยทำให้เราเปลี่ยนสีของวิดีโอของเราได้แบบง่ายๆเลยนะครับ โดยไม่ต้องมีความรู้อะไรมากเลยแตะเข้าไปนะฮะมันก็จะมีฟิลเตอร์หลากหลายให้เราเลือกใช้ครับผมว่าฟิลเตอร์แต่ละชนิดจะให้โทนภาพสีเป็นอะไรอย่างไรบ้างครับ ข้อดีก็คือว่าเราสามารถจะปรับความเข้มความอ่อนของโทนสีนี้ได้ครับ อย่างสมมติ เราโอเคละกับโทนสีนี้นะ แต่เรารู้สึกมันมากไปครับ เราก็จะมาเลือกใช้เจ้าเครื่องมือที่เป็นแถบเมนูที่อยู่ด้านล่างเป็นเส้นๆนี่แหละ โดยการแตะเจ้าหัวกลมๆนี้นะครับพอแตะปั๊บนะฮะ เราก็ลากไปเลยครับ ลากซ้ายลากขวา ซ้ายคือภาพดั้งเดิมเลยนะ original นะ ขวาก็คือแบบเข้มสุดแบบนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับปั๊บนะฮะ เราเลือกได้ครับผม อยากให้โทนสีของคลิปวิดีโอของเรามันออกมาเป็นแนวไหนครับ ติดแนว cinema หน่อยไหมให้เหมือนภาพยนตร์ฮอลลีวูดหน่อยไหมหรือยังไงก็เลือกได้ครับ นอกเหนือจากเราแต่งตรงนี้แล้วนะครับ เรายังใช้เครื่องมือตัวต่อไปได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่แหละฮะ การแต่งสีนะครับผมแต่นั่นหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันโอเวอร์มันอ่ามันมืดไปไหมมันสว่างไปไหมเรามาปรับตรงนี้ได้เลยครับ แล้วโทนสีที่เราได้ครับคุณผู้ชมครับ จากเครื่องมือต่างๆ เหล่านี้ฮะมันจะช่วยปรับโทนสีให้เป็นอย่างที่เราต้องการแล้วคลิปวิดีโอของเรา มันดูแตกต่างครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยทำไมถ่ายมาแบบนี้แล้วต้องเหมือนแบบนี้บางทีก็ไม่จำเป็นต้องใช้ฮะคุณผู้ชมมาใช้เครื่องมือที่เขามีอยู่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ให้สร้างความแตกต่างของคลิปวิดีโอของคุณผู้ชมครับผม และสุดท้ายที่เราทำนะอย่าลืมทุกครั้งต้องกดบันทึกที่มุมขวา ด้านบนตรงนี้ครับ พอเรากดบันทึกไปแล้วฮะเขาก็จะคลิปวิดีโอเอาคลิปวิดีโอของเราเนี่ยไปแก้ไขสีให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งครับ ลองดูฮะแล้วคลิปวิดีโอของคุณผู้ชมจะมีความแตกต่างว่าเขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไปทำไงมาสวยดีเหมือนถ่ายหนังเลยอะไรแบบเนี้ยเจ๋งไหมล่ะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ